โอ้สวยเว้ยงานนี้
หนี อ๋อลุดหมดเลย ลุดใด
วันนี้แขกกิตติมศักดิ์มาให้กำลังใจเนี่ยหนึ่งตัว ดิ้นเลยใช่ไหมเนี่ยเงียบกิ๊ดเลย แห้วเลย <laughs> ไล่ปลามาไล่ปลามาตีแรงๆตีแรงๆคนตีปลาเนี่ยมีกองเชียร์แล้ว
มันไม่บานหรอกอะ
อุตส่าห์ลงทุนกระโดดใช่ไหม
ตั้งอุตสาห์ลงทุนให้ตานิ่มโชว์
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงอย่าดึงเร็ว
ให้ไว้เดี๋ยวมันจะลุดมันจะเสียเที่ยวมัน
<laughs> ไปเอาถาดมาดิ
อย่าใจเย็นใจเย็น
จำไว้ถ้าเขาทอดถ้าอยากกินก็เอามาทอดแบบนี้แน่
นั่นเองบุ้งเดียวบึ้งเดียวก็อยู่เลยอ่ะกินไม่หมดแล้วไปแจกได้เลยเนี่ย
นี่ก็ไปโน่นไปบ้านโน้นมั่งไป
มันมีไหมล่ะข้างไหนอ่ะ
กั้งก็วันนั้นทอด
ทอดโอ้โหแน่เลยนะ
แกเห็นแดงๆนี่ต้องเป็นปลาไม่ใช่ปลาทับทิมหรอกปลา
ปลาทับทิมก็เออน่ะน่ะ
ปลาไอ้นี่ปลาจาระเม็ด
นี่ปลาจระเข้ทอด
นี่
จระเม็ดน้ำจืด
โอ้ยังไงนะจระเข้อะ
เออมันไม่โตต่อแล้วนะมันไม่โตต่อแล้ว
มันไม่โตแล้ว ไม่โตแล้วไป
ลงหม้อดีกว่า ไง นี่ไง คนหวานแห
อันนี้มันจะต้อง